ไม่ตกนะ Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. หลังจากที่ อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวไว้วะอัมดัดนากุมบิอัมวาลินวะบะนีน วะญะอัลนากุมอักซารนะฟีรอ จึงมีนัก ประวัติศาสตร์และกุรอานตัฟซีรได้บอกว่าการลุกขึ้นมาครั้งที่สองของบันิอิสราเอลก็คือการจัดตั้งรัฐของอิสราเอลในปี 1948 ที่ผ่านมา จนถึงณวันนี้เป็น 66 ปีแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลา 66 ปีที่ ยิวไม่เคยหยุดในการทำลายอิสลาม ยิวทุก ที่มีอยู่ทั่วโลกเนี่ยนะครับไม่เคยหยุดที่จะอพยพเข้าไปยัง ประเทศของพวกเขาในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถึงแม้ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราประเมินถึงทหารที่เป็นหน่วยกล้าตายระหว่างอาหรับและก็ยิวที่มีนะครับ มีบางท่านบอกว่ายิวมีมากกว่าด้วยซ้ำไป แสดงว่าการเคลื่อนย้ายยิวที่อพยพเข้ามาสู่ของประเทศของพวกเขาในวันนี้นะครับ เป็นอันอพยพเข้ามามีความหมายเป็นอย่างยิ่งในทางประวัติศาสตร์และก็ในทางการเมือง ไม่ใช่เรื่องง่าย อัมวาลินวะบานีนมีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินมีการเอื้อเฟื้อ จากทุกหน่วยที่มี นะครับในวันนี้ โดยเฉพาะหน่วยแม่ใหญ่ก็คืออเมริกา เพิ่มทุกปีครับเพิ่มทุกปีไม่เคยหยุด และก็ พวกเขาครอบครองอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าอาหรับทั้งหมดมารวมกันด้วยซ้ำไป นะครับนั่นคือสิ่งที่วะอัมดัดนากุม บิอัมวาลินวะบะนีน วะญะอัลนากุมอักซารนะฟีรอ Lepas pada tu Tuhan wi ada pada dia ni tentera yang banyak. Lepas tu เป็นกลุ่มทหารที่มีความพร้อมที่จะสู้รบ นะครับ สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในกุรอานถึงนิสัย นะครับและก็ความเป็นบันิอิสรออีลก็คือ ถ้าเมื่อใดที่ขาดผู้นำที่มีคุณธรรมนั่นคือช่วงเวลาแห่งการก่อความไม่สงบบนผืนแผ่นดิน นะครับ เรื่องของประวัติศาสตร์ของบันิอิสรออีลเนี่ยนะครับ มีหลากหลายมุมมองด้วยกัน ผมนำมาแค่มุมมองส่วนหนึ่งที่ให้เห็นภาพในภาพรวมก่อนที่จะเป็นการปูพื้นฐานก่อนเข้าสู่กระบวนการของยิวไซออนิสต์ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ นี่คือ 3-4 อย่างที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของการจะตั้งรัฐ นะครับยิวไซออนิสต์ขึ้นมาบนพื้นแผ่นดินปาเลสไตน์ในปี 1948 ดังนั้นจึงมีนักวิเคราะห์หลายท่านบอกว่าการกลับมาของยิวครั้งที่สองก็คือในปี 1948 ที่ผ่านมานี่เอง และก็วันนี้เราประจักษ์ถึง อุปนิสัยเดิมของยิวที่กุรอานได้บอกเอาไว้ ก็คือการทำลายบนหน้าแผ่นดิน khususnya orang Islam นะครับ ถ้าเราจำได้ยุคฮิตเลอร์เนี่ย ฮิตเลอร์เคย สังหารอยู่เป็นล้านนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีเชลยของยิวประมาณ 30,000 คน แล้วก็ฮิตเลอร์บอกว่าให้ยิวเอาประมาณ 50,000 ดีนาร์นะครับ 50,000 เหรียญมาแลกกับเชลย 30,000 คน ยิวไม่เอาครับ เพราะว่าอะไร เพราะเชลยที่จับไปเป็นผู้หญิงและก็คนชรา ยิวยอมให้เยอรมันยอมให้ฮิตเลอร์ฆ่าไปเลยครับ นี่คือนิสัยของยิว มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ทหารรัสเซีย นะครับทหารรัสเซีย ให้ ทหารของเยอรมันให้ทหารรัสเซียเนี่ยขุดหลุมเพื่อฝังยิว นะครับหลังจากที่ทรมานแล้วให้ขุดหลุมแล้วก็ฝังยิว ทหารรัสเซียไม่ยอมปฏิบัติตาม เพราะว่ามันเป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินไป ท่านยังบอกว่างั้นให้ยิวขุดหลุมแล้วก็ฝังรัสเซียแทนยิวขุดเลยครับ แล้วก็ฝังรัสเซียเลย ก่อนที่จะกลบร่างรัสเซียเนี่ย ท่านเยอรมันบอกว่า ฉันจะบอกท่านว่านี่แหละธาตุแท้ของยิว เห็นไหมครับเพราะนั้น คุณลักษณะถึงที่กุรอานได้กล่าวว่าถึงยิวเนี่ยนะครับค่อนข้างชัดเจน ทีนี้ เป็นปัญหาต่อว่าแล้วเราในนามมุสลิมอินนามัลมุมินูนะอิควะ จะทำยังไงต่อ มาดูต่ออายะต่อไปนะครับ อัลลอฮ์กล่าวว่าอาซาร็อบบุกุมอัยยัรฮะมะกุม วะอินอุดตุมอุดนะ ที่อัลเลาะห์ให้พวกเขาได้มี ชีวิตที่ดีเนี่ยนะครับ ได้ครอบครองหลายอย่างเนี่ย เผื่อว่าจะได้กลับตัวกลับใจ และเป็นคนที่ดี แต่ถ้าหากว่าเขากลับมาสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินอีกอุดานะ เป็นคำมั่นสัญญาที่อัลเลาะห์ว่างั้นฉันก็จะส่งคนที่มีพลังเหนือกว่าเจ้ามาทำลายเจ้าอีกต่อไป รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหนึ่งนะครับ เราคงได้ฟังกันแล้วพอสมควรที่ มุสลิมจะรบกับยิวและก็มุสลิมก็จะฆ่ายิว จนไปหลบหลังต้นไม้ นะครับหลบหลังก้อนหินก็จะมีก้อนหินและต้นไม้นะครับมาบอกว่ายิวอยู่นี่ นะครับนอกจากต้นงอรกอด สิ่งหนึ่งที่ยิวไม่มองข้ามเลยคืออะไรครับ ก็คือความเชื่อในคัมภีร์กุรอาน ยิวเชื่อนะครับเพราะว่าอะไรณวันนี้บนผืนแผ่นดินยิวเนี่ยนะครับจะมีต้นงอรกอดเต็มไปหมดเลย แสดงว่าเขาเชื่อ ว่าจะมีสักวันหนึ่งที่พวกเขาจะต้องหาที่หลบซ่อน หนีเอาชีวิตรอด มันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจร่วมกันนั่นคือพื้นฐานมาเพราะนั้น นักวิเคราะห์บันทึกว่าณวันนี้ การจัดตั้งรัฐยิวเป็นครั้งที่สองเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ปฏิบัติการทำลายบนผืนแผ่นดินก็เกิดขึ้นแล้ว ไวอุดตุมอุดนะ ใครล่ะครับจะเป็นคนที่จะไป ช่วยเยียวยาพี่น้องในปาเลสไตน์ และก็ไปช่วยกันขับไล่ ให้เขาออกไปจากพื้นแผ่นดินซึ่งยึดครองเขามานะครับและก็อ้างว่าเขามีความชอบธรรมในการเป็นเจ้าของ และก็ไล่เจ้าบ้านออกไป และก็กล่าวหาเจ้าบ้านเป็นผู้ก่อการร้าย นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเหล่านี้นะครับ ผมขอสรุปนิดหนึ่ง สัก5 นาทีประมาณนะครับเพราะว่าเรายังมีโปรแกรมสำคัญที่สุดรออยู่ การจัดตั้งรัฐยิวเนี่ย นะครับ ที่จะตั้งขึ้นมาในปี 1984 เนี่ยนะครับ มี6เงื่อนไขด้วยกัน ที่สำคัญสำคัญมาก ก็คือ1พวกเขาสร้างสังคมที่มีอำนาจขึ้นมา มากกว่าอดีต นะครับ สิ่งเหล่านี้จะไปพ้องกับอายะห์กุรอานที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น1อันที่สองเนี่ยนะครับ รัฐยิวได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินทางด้านผู้คนจาก ส่วนหนึ่งของผู้ที่สนับสนุนนี้มากมาย อัมวาเลนวาบานีเห็นไหมครับ การเงินและก็ผู้คนที่หลั่งไหลเข้าไปในรัฐของพวกเขาณวันนี้มีตลอด แล้วก็มีสวัสดิการเพียบนะครับ แล้วก็มีหน่วยกล้าตายมีหน่วยโมซัสและก็มีหน่วยข่าวกรองมีสายลับเยอะแยะมากมาย นะครับ ที่กระจายอยู่ทั่วโลกในวันนี้3เนี่ยนะครับ รัฐยิวรับผู้อพยพ เข้าไปเนี่ยนะครับ ทุกปี ไม่เคยเว้นเลย และก็มากขึ้นมากขึ้น จนเต็มพื้นที่ครับ ข้อที่4อาวุธของอิสราเอลและก็ของอาหรับณวันนี้นะครับต่างกันมาก อิสราเอลมีอาวุธที่ทรงอานุภาพมากมาย ที่ออกมาใช้ณวันนี้นั่นแค่จิ๊บจิ๊บนะครับ ยังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ ไม่ธรรมดาทีเดียว นะครับข้อที่5ชาวยิวเนี่ย มารวมตัวกันจากทุกส่วนของโลก ยิวยุคแรกเลยนะครับ ยิวยุคแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาจากบานีอิสราเอลกลุ่มชนเดียว แต่เชื่อไหมครับว่าณวันนี้ยิวที่รวมตัวกันและก็มาอยู่ในปาเลสไตน์เนี่ยไม่น้อยนะครับ มีทั้งหมด70สายพันธุ์ด้วยกัน เป็นอย่างน้อย การกระแตกกระจายของยิวที่ผ่านมาเนี่ยณวันนี้มารวมตัวใหม่นะครับ อัมวาลินวาบานีนเห็นไหมครับ และก็ข้อที่6เมื่อการรวมตัวการสร้างรัฐ ของพวกเขาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ การรวมตัวของเขาเนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของความมั่นคง นะครับ อย่างก็คือจะมียิวจากประมาณ70เชื้อชาติด้วยกัน ที่มารวมกันและก็สร้างรัฐ อิสราเอลของพวกเขาขึ้นมา สิ่งเหล่านี้นี่คือ6ปัจจัยหลักที่1948เป็นที่มาของการจัดตั้งรัฐอิสราเอลเป็นครั้งที่สอง ยะซากัลลอฮุค็อยรเพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ผมมีคำถามกับท่านว่า พวกเขาได้ทำการกดขี่ ข่มเหง พี่น้องเราที่ปาเลสไตน์และก็ทั่วโลกนะครับ เป็นเวลา66ปีมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่า7ปีหลังนี้รุนแรงมากจนถึงขั้นมีการตรวจสอบทุกอย่างนะครับ ถามว่าเรายังนั่งเฉยอยู่ได้หรือ เราถูกเฉือน เราถูกทำลายเราถูกเขาต่อว่านะครับ อิสราเอลเป็นคนตั้งฉายาของมุสลิมมากมายบนโลกนี้ผู้ก่อการร้าย JI นะครับและอีกเยอะแยะมากมาย เพื่อให้โลกทั้งโลกมองว่ามุสลิมคือคนที่ไม่สะอาดคนที่ไม่ได้สร้างความสุข เรายังคงอยู่ได้ภายใต้การกดดันภายใต้การใส่ร้ายอย่างนี้อีกหรือ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะครับเป็น ข้อชัดเจนเป็นคราบแห่งน้ำตา เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นะครับ อยากให้พี่น้องได้ร่วมฟังและก็ตั้งใจให้ดีว่าอาจารย์มัสลันจะมา ให้เนื้อหา อะไรกับเราที่มันมีความสำคัญมากกว่านี้อีก ผมแค่มาปูพื้นให้ท่านได้ทราบถึงที่มาพอประมาณ และท่านใดที่จะศึกษาต่อไปดูต่อก็ไปเปิดได้ในซูเราะห์อิสเราะห์นะครับในต้นซูเราะห์ประมาณ10อายะห์โดยประมาณเนี่ยนะครับจะมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่บอกกับท่านเอาไว้ มีมุมมองนักวิชาการไว้มากมายนะครับและก็ ตราบใดที่เรายังถูกข่มเหงตราบนั้นการช่วยเหลือ ของเราต่อพี่น้องจะยังคงไม่หมดสิ้นต่อไป นะครับผมขอไว้เพียงนี้ไว้คืนนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ญะซากุมุลลอฮุค็อยร
Jazallahu khairan jaza. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Salman yang kita dapat tahu tentang sejarah Bani